ไก่มึงหนาพี่ละเท่าไรแบกโมเอ้ยสิบขีดกระโลนึงตัวไก่ไข่บ่อมาฉึกบอลแล้วมึงแหงตาเบอร์ไก่กูตีมอยู่นี่นะมึงซิซี่จักกโลตัวนึงเท่าไรตัวนึงกูบ่อไข่บ่อไข่พี่โลไก่มึงโลนึงเท่าไรดักเปิดโลนึงสิบขียดเรารู้มึงเชียหรือเปล่า ไกลมึงนาสิบขีดละเท่าไรแบกโมเอ้ยสิบขีดกระโลนึงตัวตัวกูกงไม่ใขายหรอวกูขายไก่ของมึงไก่กูติมเล่าอยู่นี่กูขายแล้วกูเจ้าไว้กินวะจางมันปึกนะมึงนาจางแมนเจ็บสิ้นเด้ลุงนะมึงยาวเหยิงผู้เรื่องจะรู้ผิดโทษฆ่าแบบใดกูมาซื้อกไก่นำมึงจิขายโลนึงเท่าไรมึงว่าบบกปึกโลหนึ่งสิบขีดบาปึกสิบขีดของมึงเป็นเงินเท่าไรแต่จางแมนปึก มึงสต็อปปลาโลุนึงสิบคิดวารุณึงสิบคิดอยู่ฮ้านะแหละกูบอกแล้วที่ไปซกซื้อบรรมไปแล้วมาฟึ๊บ <c oughs> ลูกค้าพวกนี้แมนผู้เริ่งเนาะเมื่าแล้วว่า,าโลุนึงสิบคิดเมื่อถามว่าโลุนึงเท่าไรเท่าไรกูก็ตอบไปเลยแหละวารุณึงเป็นสิบคิดขั้นถามว่าโลุนึงเท่าไรเป็นเงินเท่าไรก็ใครแน่